สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสอง ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่จุดเก้าสาม ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด แม้ว่าผลการประชุมประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน จะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นไว้ในช่วง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการไว้ แต่ยังคงแนะนำให้นักลงทุนติดตามรายงานการประชุม ซึ่งอาจจะมีสัญญาณบ่งชี้ยืนยันถึงทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในครั้งถัดๆไป ซึ่งจะสะท้อนผ่านรายงานประชุม ขณะที่ประเด็นดังกล่าวยังคงกดดันในส่วนของทิศทางราคาทองคำในระยะสั้น แต่ราคาทองคำยังคงสามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากบอนด์ยิลด์เยอรมนีประเภท สอง ปีดิ่งทำสถิติต่ำสุดใหม่จากวิกฤตภาวะขาดแคลน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของเยอรมนีประเภท สอง ปีดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดใหม่ เนื่องจากนักลงทุนคาดว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะต่ออายุมาตรการเข้าซื้อสินทรัพย์ออกไปในช่วงเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบเจ็ด และการต่ออายุดังกล่าวจะส่งผลให้ภาวะขาดแคลนตราสารหนี้สามารถซื้อขายได้ในตลาดทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเยอรมนีประเภท สอง ปีดิ่งลงแตะระดับลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยร่วงลงผ่านระดับลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากผลสำรวจ พี เอ็ม ไอ ภาคธุรกิจในยูโรโซนขยายตัวแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนในเดือนพฤศจิกายน ผลสำรวจพบว่ากิจกรรมทางธุรกิจของเอกชนในยูโรโซนขยายตัวในปีนี้ในเดือนพฤศจิกา เนื่องจากภาคการผลิตขยายตัวแข็งแกร่ง และยอดสั่งซื้อใหม่พุ่งขึ้นมาก แม้ว่าบริษัทยังคงราคาไว้ที่เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดย พี เอ็ม ไอ ของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อคอมโพสิตขั้นต้นของมาร์กิตพุ่งขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ในเดือนพฤศจิกาขยับขึ้นจากระดับ ห้าสิบสามจุดสาม ในเดือนตุลา ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของปีนี้ ขณะที่ผลสำรวจ พี เอ็ม ไอ ภาคเอกชนของเยอรมนีขยายตัวต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายนยังเป็นปัจจัยหนุน แต่ภาคการผลิตที่ชะลอตัวลงยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ชะลอแรงขยับขึ้น ผลสำรวจบ่งชี้ว่าภาคเอกชนของเยอรมนีมีการขยายตัวในเดือนพฤศจิกายน โดยได้รับแรงหนุนจากกิจกรรมที่แข็งแกร่งเกินคาดในภาคบริการ บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีขยายตัวแข็งแกร่งในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ทั้งนี้บริษัทมาร์กิตเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ คอมโพสิตขั้นต้น ภาคการผลิตและภาคการบริการมีสัดส่วนมากกว่า สองในสาม ของเศรษฐกิจเยอรมนี อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่จุดเก้า ในเดือนพฤศจิกายน จากระดับสูงสุดในรอบชะลอตัวลงจากระดับสูงสุดในรอบ สิบ เดือนที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ในเดือนตุลาคม ขณะที่กิจกรรมทางธุรกิจในภาคบริการขยายตัวเร็วกว่าคาดในเดือนพฤศจิกายน พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ หก เดือนที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ และการขยายตัวของภาคการบริการชะลอตัวลงจากระดับ ห้าสิบห้าจุดสี่ จากระดับสูงสุดในรอบ สิบสาม เดือน ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ ในเดือนตุลาคม การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สองทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ เวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อคงทนประจำเดือนตุลาคม สามทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาบ้าน สามทุ่มสี่สิบห้าทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ สี่ทุ่มจะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนตุลาคม และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกน สี่ทุ่มครึ่งทางฝั่งสหรัฐยังมีการเปิดเผยอัตราเงินเฟ้อ และสี่ทุ่มครึ่งจะมีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ คืนนี้เวลาตีสองจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ หากยังสามารถยืนเหนือโซนระดับ หนึ่พันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำนักลงทุนเข้าซื้อหวังเก็งกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวในโซนระดับ หนึ่พันสองร้อยสิบแปด ถึง หนึ่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรก็ตามหากราคาผ่านไปได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไประดับ หนึ่พันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดทองคำควรเริ่มปรับสถานะในการลงทุนก่อนช่วงวันหยุดยาวของสหรัฐในช่วงปลายสัปดาห์นี้ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ